ทำไมทหารบกไทยถึงต้องระวังอาวุธรุ่นนี้ที่ทหารกัมพูชาใช้ และอาวุธรุ่นนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยจากภาพจะเห็นได้เลยว่าเป็นปืนกลแบบ พี เค เอ็ม นั่นเอง โดยในสมรภูมิรัสเซียและยูเครนเนี่ยนะครับ ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้นำเอาปืนกลแบบ พี เค เอ็ม เนี่ยมาทำการดัดแปลงนะครับ ให้มีลำกล้องยิงที่สั้นลง เรียกว่า Short Barrel พี เค เอ็ม และจะเห็นได้เลยนะครับว่ามันสามารถเอาไปใช้งานในสมรภูมิแบบ ซี คิว บี หรือสมรภูมิตามคูเลตได้ดีมากนั่นเอง เนื่องมาจาก พี เค เอ็ม เนี่ยนะครับรองรับตลับกระสุนได้หลายแบบ เช่นกระสุนที่เป็นกล่องตลับกระสุนแบบนี้เนี่ยสามารถยิงได้สูงสุดนะครับบรรจุกระสุนได้ หนึ่งร้อย นัดเลย เรียกได้ว่าเป็นอาวุธนะครับที่เอาไว้สู้ในสมรภูมิ ซี คิว บี หรือคูเลตได้ดีมาก และ พี เค เอ็ม เวอร์ชันปกติก็จะยาวแบบนี้ แต่ถ้าเป็น พี เค เอ็ม เวอร์ชัน bullpup เนี่ยก็จะเป็นอาวุธที่สั้นและยิงได้ง่ายมากๆนะครับ โดยในสงครามรัสเซียยูเครนนะครับพิสูจน์มาแล้วว่าปืนกลแบบ พี เค เอ็ม เนี่ยเป็นอาวุธที่ใช้ยิงโดรนของฝั่งตรงข้ามได้ดีมาก จะเห็นได้เลยนะครับว่าโดรนฝั่งตรงข้ามบินมาเนี่ยใช้ พี เค เอ็ม ก็สามารถสกัดได้อย่างรวดเร็ว เรียกได้ว่าอาวุธรุ่นนี้ถึงจะเป็นอาวุธที่เก่านะครับ แต่ข้อดีก็คือผลิตได้ง่าย ราคาถูก และใช้ขนาดกระสุน เจ็ดจุดหกสอง นั่นเอง สามารถยิงได้ทั้งทหารราบ และยิงได้ทั้งโดรนนั่นเองนะครับ และนี่คือการจำลองกับศีรษะเนื้อเยื่อมนุษย์นะครับ จะเห็นได้เลยว่าถ้าโดนกระสุน เจ็ดจุดหกสอง เนี่ยยิงเข้าไปเนี่ยมันแตกกระจายแบบนี้ได้เลย เนื่องจากเป็นกระสุนที่มีอานุภาพในการทำลายล้างที่สูงมาก เป็นอันตรายต่อเนื้อเยื่อมนุษย์ และนี่คือบาดแผลที่โดนยิงบริเวณศีรษะนะครับ จะเห็นได้เลยว่าจะเกิดก่อให้เกิดการบาดเจ็บที่รุนแรงนะครับ หรือเสียชีวิตได้เลย